โอ้ย
ไก่สามลูก
ทำโลใต้ตั้งนานลืมกดตามมันตามธรรมชาติ นี่คือถนนควนขนุนจ้า เราจะมาดูว่าเขาขายอะไรกันที่ร้านนี้ ทำไมมีคนเยอะจัง
ไหนกันแล้วคุณพี่ จ้า
เดินตามอย่างรอง
นอนเด้อนะ
น้องนู้น้องแดงวันนี้กินได้ดีเรา
อ๋ออะไรกัน
ซื้อนมไปฝากแม่แล้วกัน
ได้
คืออันนี้ไปฟังเมย์นะ
เออ
ดูตรงนู้น
อันนี้คือ
อันนี้เขาเร็ว
อันนี้กองเร็ว
โอ้เลย
ถึงนู้
ดีดีดีนี่ก็ไม่ใกล้ต่อ
นมจีนจ้า
มันจะไหนจ้า
ดูขนมจีนขนมจีนภาคใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูดู
ดูดูดู
เขาไม่ได้ไม่ได้เป็นก็ก็เรียกได้นะปั๊บ
นะ
ไม่ได้เป็นน้วยเป็นน้วย
ไม่ได้เป็นหน่วย
เขา
ดูน้ำ
เออ
เรียกหยิบจับ
แกงดูน้ำแกง
ดูน้ำแกงภาคใต้เป็นอย่างนี้นะคะ ใส่กระติกค่ะ
ก็ก็ก็เรียกหยิบจับ
หยิบจับ อันนี้เป็นยุ่มเลยค่ะ นี่น้ำแกงภาคใต้เป็นนี้นะจ๊ะร้านนมจีนจ้ามีบักนอกกันเอออันนี้นี่ก็เป็นญาติของของเรานะคะ
เออทำไปทำเต้นนั้น
เป็นพี่น้องของเรานะคะเรน่าเมคาน
แล้วนะไหมกลาง
เออ อันนี้พี่น้องเรานะคะ
นู่นอ่ะนู่นเอาไก่ไหม
โอ้ยใจบุญเบื่อไก่แล้วมึงเดี๋ยวว่ากินไม่หมดเลย
อ่า
อือ
เอาไปให้ตั้งชิมแต่เพื่อมสิ
เออเอาอุตส่าห์เอาละไหมเนี่ย
อันนี้ก็ค่าก็คือเลยใช่ไหม
กาก็เร็วนะ
อืม
ซี
จ้า
โลกซี่จะไหมแต่ว่าเป็นคู่อ่ะ
มันมัน
นู่ เออตอนแรกนู่หวานเลิกของนู่หนูลืม อันนี้เอาไก่ไก่ทอดค่ะนี่เอาไก่นี่เอาไก่หูมีโลกเป็นคู่แล้วปาบ
อย่างเด็กกูเลื่อนนะ
มัน เอากี่ตุ้งเนี่ย
นะ
ส้มควรเลยนู้เรามันกระเทียม
มาเราเรายังไม่แก้ที
อันเนี้ยสามถุง เกทุกหรือไม่
แกก็แล้วพี่แป๊บเดียว
ปี
ปีฟาร์มแล้ว
ป้า
อะ
โอปลาว่ะยาย
ดี ดีมากอย่าไปฟังแมว
อย่าไปฟังแม่ตู้ผีนั่นแหละตกแล้ว
ให้โอปลาว่ะยายเลย
น้องแดงยังโลกไหมน้องแดงอ่ะ
ย่างย่างแต่แต่ควายแล้วก็เรา
อ๋อ นี่เนี่ยเห็นหนูอยากกินเนี่ยนี่
อะไรเนาะ
ทอดมันกุ้ง
นี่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 ตุ้งนี่
นี่ตัวกุ้งเลยนี่อะไรตัวกุ้ง
เออ อันนี้ไก่ทอดนะจ๊ะ ไก่ทอด
อืม
รับกันเถอะเลย
กลับกันวันสงกรานต์นี่แหละ
ใบดีกันเนาะ
นะ
อันนี้ต่อต่อแดงกันไหมนี่
ตัวดี
ก็ดี
อันนี้ผักกินกับขนมจีนก็เรียกว่าดอกกอดอง นมหวานกลางซุ้ม
ก็ไม่รู้ลุงออกร้อนนู่วันเหย่งตา
หวานเด่นจ๋า
ต้องเดินมือโปงตาล่ะ
มาแล้วมาลูกสาว
มาเร็ว
ซี
ต้นอยู่ไหน
ต้นอยู่ไอ้
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์โรงเรียนต้องเปรต
อำเภอได้นะ
อำเภอใจบุรี
เอาสุราษฎร์อำเภอใจบุรีอยู่ที่ไหนล่ะ
อำเภอเด็กไม่ไปก้าวะมันอยู่ติดเขตกระบี่เลย
อยู่แถวไหนวะ อ๋อ อ๋อ อุ้ยไกลที่ล่ะ
โยโยใจเดนกระบี่กับไอ้
อันนี้ก็กิมจิ
สุราษฎร์
กระบี่กับสุราษฎร์เอาแหละไปไปถนนเซาเทิร์นนั่นบ่
ไม่ไม่เข้าเราเต้นแต่ว่าไปที่โรงเรียนนี้น้องไปถ้าว่าไปหมาอะไรหรือนู่เข้าเราเต้นไปนี่ไปต่างนี่นู่ไปต่างคนไป
ไปซื้อ เอา มาอะไรไล่ที่เข้าเซาเทิร์น
ราชภัฏ
สุราษฎร์ใส่ที่ไปเซาเทิร์นสีโบสถ์นะไม่มีนะ
ไปตอนไปตรงนี้น้องไปก้าวเราเต้น
บ่อุ้ย
ก็มาเรียนนะ
ตีนจ้ะ อันนี้กิมจิ อันนี้หลกไปเบาดู
แค่
นั่นเหลา
มันเนี่ยเสิร์ฟมาแล้ววันก่อนมาแล้ว
เดียว
หลกไปเบาดู
ยังตอนนั้น
มานี่มีคนสาวใช่ไหม
มาเสร็จแล้ว
อันนี้ดุมไรเหล่านี่
ดมกวนดมหนึ่ง
เออน้ำนึ่งน้ำนึ่งดำๆมันเอาน้ำนึ่งมายังไม่ได้กินที่วันก่อนนั้น คน
เห็นอะไรก็ซื้อเห็นอะไรซื้อไปถึงพอวันเย็นกันบูกันหนาว
กินไม่หมด วันก่อนเลือด
ดาก
ไม่ไม่นมนึ่งเนอะยังไม่ได้กินทีแต่ว่านมนึ่งเมว่ามันแกล้งเมต้องกินนมกวน
ไอ เออ
อืม
เอาไม่จบกินนมกวนเปล่าว่ามันน่าเรื่อง
มาโน่จบกินนมนึ่งโน่ว่ามันแกล้งดี
ตกลงมันเราตัวมัน ตัวเรที่
อันนี้เหนียวไก่เหนียวไก่
อันนี้นมดวง อันนี้นมอะไรนี่
นมนึ่งกับนมกวน
นี่
ฮะ
รีเล็บหรือว่านึ่งว่ากวน
เกเกเอาเลยสารต้นไหนกันแน่เลย
วิอันนี้นมดวง นมหมด อันอยากกินนมหมด
อันนี้ อันนี้นึ่งว่ากวน
ไม่รู้ถ้าอเมริกา
กวน จะใช้กี่มันกวนเนี่ย
ตาตาเตนวลนวลนั้นอย่ากวนตาหวะเก่งเก่งอันนี้
หนึ่งเราทำตัวกระโดเหล่าหนึ่ง
อันนี้อย่างอาห่อเอง เอามันมันมานุ
เอ๊ะแล้วแต่
อันอันนี้แกงนึงไม่เอานะ เราก็แกง
นุนุเอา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 ติแกงแกงนะ
เออ แค่นั้นเนาะ
เออก็ไปไปฟังนะล่วงจากสองโล
เออเอา
นะล่วงก็ได้เจียนก็น่าจะเดินผ่าน
เจยว่ากินไปก็แบบนั้น
เอ้า
เจยว่ากิน
เออน่ะล่วงกินเลย
กินน้ำ
น้ำน้ำ
กินอาหารที่ไม่ต้องเคี้ยวบ่
ยา
มัน
อันนี้นะคะอันนี้ไก่ทอดนั่นนั่นนั่นนี่
เอา เอาเอา เออ
ไก่ทอดเดี๋ยวก็บอก
เจอไปเลยกินได้ได้ได้
ก็บอกว่าเนี่ยไก่เนี่ยไก่
อืมหนูเอาปีกไหม
โอ้ไอซี
อย่างปีกมาจิ
เอาปีก อันเลยอันเลย
นั่งนั่งนั่ง
เออเอาเอาปีกไปเออเอาปีกไปให้เจบุญ
เอาไป แต่บนมันจะไม่จะกินเนื้อมันจะกินแต่มันต้องแกะแกะ
เออมันจะกินปีกอย่างที่ปีกสิ
ยังปีกเดียว
เอาเอาข้ามเอาเอาอันนี้อันนี้อะไรมัน
เอาเอาน้อง
หน้าออก
เออนี่นี่นี่อ่ะ
ถ้ามันไม่กินเรากินเอง
เออ
เอาข้าวเหนียวใช่ไหม
เอาเอาเอาใหญ่ก็เลยค่ะด้วยน้ำด้วยเนื้อ
มาแล้ว
อันนี้เนี่ยไก่
เอาเหนียวเดียว
โคตรเดียว
สิบสิบบาทสิบบาท
จ้ะ
สิบบาทนายคิโยก็ได้นะจ๊ะ
มาไหม
ปีไม่กินเนี้ยว
ผี
ปีเลย
ตอนนี้ต้องเรียกเลยล่ะ
นะยาย
ต้องต้องเรียกเลยน้องนุ่ง
บบนนี้บนนี้เรียกเราปลา
ต้องเรียกว่าปื้อต้องเรียกว่าปื้อ
ยายเรียกป้าเลย
บนนี้เรียกเราปลา
ปาตี
มัน
เออ
ทุกตองสิ
ทุกตองเรียกแล้วก็เรียกผี
ปี ก็เลยตามหน้าตาแล้วหนังนู้เออ
อะไรตามหน้าตาเลยอันว่า
น้องนู้น้องนู้สี่สิบสามสิบสามห้า
แต่ว่าเดินไปลาดไอ้ไปไปเดินไป
กอยเต้ากอยเต้า
สามห้า
ลาดรอยเท้าไปจากที่นี่
สามห้า สี่สิบห้าสี่สิบห้าตึงดม
เจดีมา นมนมนมไอ้นี่
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ลูกบิน
กับไอ้นี่ตามตามอันกัน
สี่สิบห้า
ปีนี้ว่านู้
อ๋อแต่ได้สิ
ห้าสิบ
นี่ลูกก้าววันนี้ขี่ป่า
หก สิบ
อย่างแรงเลย
ผมก็ดีใจบลื้อ
เจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบห้า
อันนี้ตามอันตามอัน
เออ
จ้ะแปดสิบห้ากับสามสิบบวก
ตรงนี้จะไม่ปรับเอา ตุ้ง
มัน
กี่บาทแปดสิบห้ากับ
ตุ้งเดี๋ยวอ่ะนี่
เออนี่นี่อันนี้กัน
สามสิบ
อันนี้สิบบาทอ๋อถุงละสิบบาท
อืม
ร้อยสิบห้า
เอาไปให้ก็เดินก็ซื้อมั่งซื้อมันละ
ไอ้คนนึงก็ซื้อมา
วันนี้นมจีนก็ป้านก่อนกินทุกวันแล้ว
มัน
เอ้าวันนั้นยังไม่ได้เจอที่อะ
อะไรล่ะเรียกอะไร
นี่อันนี้ต่างอัน
สามสิบห้าเอากี่บาท
เออตุ้ม
ตุ้งเดียวตุ้งเดียวเรากินแต่ชวนคนเดิน
ร้อยสิบห้า
ทำเป็นส่วน
โอเคกันมันแล้ว
ร้อยยี่สิบห้า
ทำแกงดี
โอ้
ร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้
โอ้จังเสียเลย เวลานี้จะถือปลือวะ
ว่าง
เมารถไปตรง <laughs> มาแค่เดิน คานเดินแล้วทีนี้
แดดลงมาเลยตอนนี้ มันอยู่ไหนล่ะนี่
อืม
ไปเอาเลยเตรียมเรื่องผีโลไหม
ดู
เดินก็ได้ไม่ปลือแล้ว
อืม
การเก้มาตรงล่ะไปอุ้ยจ่ายตังค์ยัง
เอาเงินทองก่อน
ได้เยอะเลย
ถ้าไม่เดินก็ไปเอารถเครื่องเรื่องไปโล
เออไม่อะไม่อะไม่เดินคิดเออ เดินแล้วเสียฟอร์มเสียฟอร์มมันนะเนียนว่ะอืมอันนี้ถนนพัทลุงควนขนุนจ้า
ไว้นะแกนู้
ไปแล้วนะจ๊ะยังแง่งปังๆจ้า
แดดส่องมาก
อุ้ยแดดดีจังเลย อันนี้ก็ร้านขนมจีนข้างถนนไม่มีชื่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ